สวัสดีค่ะ พบกันในกอช นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องสำคัญมากครับเอ่อเป็นปัญหาใหญ่เลย คือเรื่องมิจฉาชีพเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ
สร้างความเสียหายเยอะมากจริง ๆ ตอนนี้เหมือนว่าเกือบจะแสนล้านบาทแล้วนะครับ จากคดีเป็นแสนแสนๆคดีเลย
โห เยอะมากเลยนะคะ คือยิ่งเทคโนโลยีมันสะดวกสบายขึ้นเท่าไหร่เนี่ย อืม เหมือนช่องโหว่มันก็ยิ่งเยอะขึ้นตามไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะมือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ
ครับผม
วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่ากลโกงหลักๆ ที่เจอบ่อยๆ เนี่ยมีอะไรบ้าง จะได้รับมือทัน ไม่ตกเป็นเหยื่อกันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ เริ่มกันที่ตัวการสำคัญที่ทำให้ตามเงินคืนยากมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือบัญชีม้า
บัญชีม้า
ครับ หลักการคือเอ่อคนร้ายเนี่ยเขาจะไปหลอก หรือบางทีก็จ้างเลยนะครับ จ้างคนอื่นให้เปิดบัญชีธนาคารให้
อ๋อ
พอเงินที่ได้จากการหลอกลวงมาเข้าบัญชีนั้นปุ๊บเขาโอนต่อทันทีเลยครับ ใช้เวลาแบบ ห้าถึงสิบ นาทีเองมั้งครับ มันเร็วมากทำให้ตามยากสุด
อืม ที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะ คือคนที่ยอมรับจ้างเปิดบัญชีให้เนี่ยแหละค่ะ อาจจะแบบเห็นแก่เงินเล็กๆ น้อยๆ ไม่กี่ร้อย ไม่กี่พันบาท
ๆ ใช่ครับ
แต่กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการฟอกเงินไปเลยนะคะ อาจจะโดนอายัดบัญชีโดนสอบสวนหรือมีคดีติดตัวไปเลย มันไม่คุ้มกันเลยจริง ๆ ค่ะ
ไม่คุ้มอย่างแรงครับ
ถ้ามีใครมาแปลกๆ ชวนเปิดบัญชี แลกกับเงินแค่ ห้าร้อย หรือถึง สองพัน บาทเนี่ย ให้สงสัยไว้ก่อนเลยค่ะว่ามันไม่น่าไว้ใจ เสี่ยงเกินไป
ถูกต้องครับ ต่อมานะครับ รูปแบบที่ สอง ที่เจอกันบ่อยมากเลยก็คือ เอส เอ็ม เอส ปลอม หรือพวกลิงก์แปลก ๆ ที่ส่งมา
อ๋อ อันนี้เจอบ่อยมากค่ะ
ครับ จะส่งมาแอบอ้างว่าเป็นธนาคารบ้างละสรรพากรบ้างละหรือหน่วยงานรัฐ หรือบอกว่าเราได้รางวัลนู่นนี่ แล้วก็จะแนบลิงก์มาด้วย
อันนี้เนี่ยห้ามกดเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ห้ามเลยครับ เพราะลิงก์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะพาเราไปเว็บปลอมครับ เพื่อหลอกบอกข้อมูลส่วนตัว เลขบัตรประชาชน password PIN หรือ โอ ที พี หรือร้ายกว่านั้นคือให้ติดตั้งแอปอันตราย ที่มันจะมาดูดข้อมูล ดูดเงินเราไปเลย
โห น่ากลัวมากค่ะ เดี๋ยวนี้เหมือนกับว่าองค์กรใหญ่ ๆ ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยส่งลิงก์สำคัญทาง เอส เอ็ม เอส แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แทบจะไม่มีแล้วครับ ถ้าเจอ เอส เอ็ม เอส ที่มีลิงก์มาด้วยเนี่ย ให้คิดไว้ก่อนเลยครับว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพแน่
ค่ะ ตีไปก่อนเลยว่าเป็นของปลอม
ๆ ครับผม อีกรูปแบบที่คลาสสิกแต่ก็ยังระบาดอยู่คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
อ๋อ โทรมาหลอก
ใช่ครับ โทรมาเลยแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สารพัดเลย ตำรวจบ้าง ไปรษณีย์ธนาคารสรรพากร การไฟฟ้า คือยกมาได้หมด
ค่ะ
แล้วก็จะพูดข้อมูลที่มันดูเหมือนจริงมากๆ เพื่อให้เราเชื่อให้เราตกใจว่าเรามีปัญหา เช่นเอ่อมีพัสดุผิดกฎหมายส่งมาชื่อเรานะ หรือว่าค้างจ่ายภาษีต้องรีบเคลียร์ หรือต้องเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าด่วน แล้วก็หลอกให้เราโอนเงินไปจัดการ
อันนี้เนี่ยต้องตั้งสติดีๆเลยค่ะ เพราะว่าหน่วยงานจริงๆ เนี่ยส่วนน้อยมากๆ มากๆ ที่จะโทรมาแจ้งเรื่องสำคัญ หรือมาขอให้เราโอนเงินด่วนๆ ผ่านโทรศัพท์แบบนี้
จริงครับ
ต่อให้ต้องโอนจริงๆ เนี่ย มันก็ต้องเป็นบัญชีขององค์กรเท่านั้น ไม่ใช่บัญชีชื่อคนธรรมดา ถ้าเจอสายแปลกๆ มาอ้าง นู่นอ้างนี่พูดจาให้ตกใจนะคะ วางสายไปก่อนเลยค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อ
ใช่ครับ วางสายก่อนเลย ถ้าเรื่องมันใหญ่จริง เดี๋ยวต้องมีเอกสารส่งมาที่บ้านแน่นอน
ค่ะ แล้วก็มีอีกแบบที่เสียหายกันเยอะมากเลยนะคะ ก็คือการหลอกลงทุน
โอ้โห อันนี้พบบ่อยมากครับ น่าจะหนึ่งในสามของคดีหลอกลวงทั้งหมดเลยมั้งครับ คือมันเล่นกับความโลภของคนเรา อยากรวยเร็ว
อืม ใช่เลยค่ะ มันมาแนวไหนคะพวกนี้
ๆ ส่วนใหญ่ก็จะเสนอผลตอบแทนที่มันสูงแบบสูงเว่อร์เลยครับ แล้วการันตีด้วยนะ
การันตีผลตอบแทน
ครับ เช่นบอกว่าได้ปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้
โห ซึ่งมันสูงแบบสูงจนไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นจริง ๆ เฉลี่ยเฉลี่ยก็อาจจะปีละ สิบเปอร์เซ็นต์หรือนักลงทุนเก่งๆ ระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตก็ยังทำได้เฉลี่ยแถวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเอง
นั่นน่ะสิครับ
ถ้าเจอใครมาการันตีผลตอบแทนสูงเว่อร์ๆขนาดนั้น แถมบอกว่าจะจ่ายผลตอบแทนทีๆทุกวัน ทุกสัปดาห์ หรือมีชวนเพื่อนมาลงทุนเพิ่มแล้วจะได้ค่าแนะนำค่าหัวคิวอีก อันนี้ให้สงสัยไว้ก่อนเลยค่ะ ว่าอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือกลโกงรูปแบบหนึ่ง
ชัดเจนเลยครับ สัญญาณอันตรายชัดๆ เลย การลงทุนจริง ๆ มันมีความเสี่ยงนะครับ ไม่มีอะไรการันตีผลตอบแทนสูงลิ่วขนาดนั้นได้หรอกครับ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเงินที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบาก แทนที่จะเอาไปเสี่ยงกับอะไรที่ไม่แน่นอนแบบนั้นนะคะ เอาไปสร้างความมั่นคงจริง ๆ ให้ตัวเองดีกว่าเยอะเลยค่ะ
ครับผม
อย่างเช่นการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอชเนี่ยถือเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ ปลอดภัยด้วยเพราะมีรัฐบาลช่วยสมทบเงินออมให้อีกส่วนหนึ่ง เหมาะกับทุกๆอาชีพเลย โดยเฉพาะพี่น้องที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกร
อืม น่าสนใจครับ
ค่ะ ค่อยๆ ออม ค่อยๆ เก็บไป มันอาจจะไม่ได้รวยเร็วทันใจ แต่ว่ามันสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้เราได้จริง ๆ ดีกว่าไปหวังรวยทางลัดและสุดท้ายอาจจะเสียเงินทั้งหมดไปเลยนะคะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ กลับมาที่โกงโกงกันต่อ อีกรูปแบบคือ หลอกทำงานเสริมออนไลน์
ค่ะ
พวกนี้ชอบสร้างกลุ่มใน ไลน์ ใน Facebook ชวนหารายได้เสริมง่ายๆที่บ้านอะไรแบบนี้
อ๋อ เคยเห็นเหมือนกันค่ะ พวกกดไลค์ได้เงิน ดู YouTube ได้เงิน
ใช่ครับ แนวแนวนั้นเลย พอเราสนใจติดต่อไปเนี่ย เขาก็จะเริ่มหลอกให้เราโอนเงินก่อน อ้างว่าเป็นค่าสมัครบ้าง ค่าดำเนินการ ค่าค้ำประกัน หรือค่าปลดล็อกงานที่ผลตอบแทนสูงขึ้น ยิ่งโอนเยอะยิ่งได้งานดีๆ อะไรแบบนั้น
อันนี้จำง่ายๆเลยค่ะ หลักการคือการทำงานเนี่ยเราต้องไม่ฝ่ายได้เงิน ไม่ใช่เสียเงินก่อนนะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าไปเจอเงื่อนไขที่ไหนบอกให้เราโอนเงินไปก่อนที่จะได้เริ่มทำงาน โดยเฉพาะถ้าให้โอนเข้าบัญชีชื่อคนธรรมดา ไม่ใช่ชื่อบริษัทหรือองค์กร ให้คิดไว้ก่อนเลยค่ะว่า น่าจะหลอกลวงแน่นอน
ชัดเจนครับ ต่อไปรูปแบบสุดท้ายอาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เรียกว่ากลโกงสามเหลี่ยม เอ บี ซี
สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นยังไงคะ
อธิบายง่ายๆนะครับ สมมุติมี A เป็นคนขายของออนไลน์ B คือมิจฉาชีพ และ C คือเหยื่อ
ค่ะ
B เนี่ยจะทำทีไปติดต่อซื้อของจาก A แต่ยังไม่จ่ายเงิน แล้ว B ก็เอารูปสินค้านั่นแหละ ไปโพสต์ขายในราคาถูกๆ เพื่อล่อให้ C สนใจ
อ๋อ
พอ C สนใจซื้อ B ก็จะบอกให้ C โอนเงินไปที่บัญชีของ A โดยตรงเลย แต่ที่เด็ดคือ B เนี่ยจะให้ที่อยู่จัดส่งของตัวเองกับ A
อ้าว แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ผลก็คือ A เห็นเงินโอนเข้ามาจาก C ซึ่งเข้าใจว่า B ก็ส่งของไปให้ B ตามที่อยู่ที่ให้ไว้
ค่ะ
ส่วน C โอนเงินไปแล้ว แต่ก็รอของเก้อไม่ได้ของ พอไปแจ้งความคนที่ซวยไปด้วยก็คือ A ครับ เพราะเป็นเจ้าของบัญชีที่รับเงินโอนจากเหยื่อ อาจจะโดนอายัดบัญชี โดนสอบสวนไปด้วย ทั้งๆที่ตัวเองก็ขายของตามปกติ
โห ซับซ้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย แบบนี้คนขายของออนไลน์ก็ต้องระวังตัวมากๆเลยสิคะ
ใช่ครับ การซื้อขายออนไลน์แบบบุคคลต่อบุคคลเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ ควรตรวจสอบประวัติ หรือความน่าเชื่อถือของผู้ซื้อผู้ขายให้ดีๆก่อน
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ย จากกลโกงทั้งหมดที่ว่ามา สิ่งที่สำคัญที่สุดในการป้องกันตัวก็คือสติใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สติสำคัญที่สุดต้องรู้เท่าทันความโลภของตัวเอง มองโลกตามความเป็นจริงครับ ไม่มีอะไรที่มันง่ายเกินไป ไม่มีใครเขาจะมาให้เงินเราฟรีๆหรอกครับ
แล้วก็ต้องมีความรู้ด้วยค่ะ คือต้องพยายามอัปเดตข่าวสาร กลโกงรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอ จะได้รู้ทันเขา
ครับผม
และที่สำคัญอีกอย่างคือ ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครง่าย ๆนะคะ เลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด รหัสผ่านต่างๆ ต้องเก็บเป็นความลับให้มากที่สุด
ครับ แล้วก็เรื่องรหัสผ่านควรตั้งให้มันเดายากหน่อย อย่าใช้ซ้ำๆกันในหลายแพลตฟอร์มนะครับ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้แอปธนาคารก็มีฟีเจอร์ดีๆ นะคะ อย่างการล็อกบัตร หรือปลดล็อกการทำธุรกรรม หรือจำกัดวงเงิน ถ้าเรารู้สึกสงสัยอะไรแปลกๆ ก็เข้าไปล็อกไว้ก่อนได้เลย
ใช่ครับ ใช้ให้เป็นประโยชน์เลยครับ แล้วถ้าถ้าเกิดพลาดไปแล้วจริง ๆ ตกเป็นเหยื่อไปแล้วควรทำยังไงครับ
ถ้าพลาดไปแล้วจริง ๆ เหรอคะ
ครับ
อันดับแรกเลยคือต้องรีบตั้งสติ แล้วรีบแจ้งความออนไลน์ทันทีค่ะ เดี๋ยวนี้มีเว็บให้แจ้งความออนไลน์ได้เลย แล้วก็ต้องรีบแจ้งธนาคารที่เราใช้บริการอยู่ เพื่อขออายัดบัญชีปลายทางที่โอนเงินไป
ครับ ยิ่งแจ้งเร็วยิ่งดีครับ โอกาสที่จะอายัดเงินทันหรือได้เงินคืนก็มีมากขึ้น แล้วข้อมูลที่เราแจ้งไปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้เจ้าหน้าที่เขาสืบสวน จับกุมคนร้ายต่อไปด้วยครับ
ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วยให้ระวังตัวกันมากขึ้น สุดท้ายก็อยากจะย้ำอีกครั้งค่ะว่า การสร้างความมั่นคงทางการเงินที่ดีที่สุด คือการออมอย่างปลอดภัย และสม่ำเสมอ อย่างการออมกับกอชที่ได้พูดถึงไปนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของเราเอง ดีกว่าเอาเงินไปเสี่ยง หรือเสียให้กับมิจฉาชีพนะคะ
ครับผม เห็นด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันนะครับ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ